พญามหาเศรษฐีมุนีนาคราช ผู้ องอาจบารมี เลิกวิธี มงคลแสน ทั่วสถานถิ่นแคว้น ศรัทธา ท่านพ่อ พญา ว่าแล้ววอนพรแก้วทุกสิ่ง งามยนต์ยิ่งปรารถนา ขอ บูชา สมมาถ วย ย่อพระกรมิ่งมวย ถวยน้อมข้า สิวา
ฝั่งนู้นน่ะเต็มหมดแล้วครับ
สุขีพระพรประนมก้อนกล้วยเติมนกนิ้วยังเจิมพวงเกเกสา บารมีล้วนมวลฝูงข้าสิได้ว่าฤทธิเดชแก่กาภัยหายภัยนี้พญามหาเศรษฐีมุนีนาคราชปกกำเบื้องบาทใต้พื้นบาดาลลูกโศกสิ้นไทยหอนคนพานสุขีล้วนสำลาน มานานลำแต่
หากมีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อยุติธรรม ลูกหลานเอ๋ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆ ยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำ เสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำ ย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้า เป็นศัตรูคอร์รัปชัน จงจำไว้เถิดลูกหลาน นั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักสามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ๋ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆ ยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำ เสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำ ย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้า เป็นศัตรูคอร์รัปชัน จงจำไว้เถิดลูกหลาน นั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักสามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจ รับการเปลี่ยนแปลง
ทั้ง30สาวงามนางฟ้านะครับ
นางฟ้าของเราออกแบบเองในการที่จะเยื้องกรายนะคะในการที่จะทำให้เกิดอรรถรสยิ่งขึ้นนะคะในแต่ละปีนั้นจะไม่เหมือนกันนะคะคุณพิทยาค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับปีนี้ก็คงมีการพูดคุยกันนะคะว่ารูปแบบของเราจะนำเสนอยังไงนะคะให้เกิดความสวยงามที่สุดนะคะเพื่อครั้งหนึ่งปีหนึ่งนะคะหนเดียว ค่ะทั้ง30ท่านค่ะ
ก็จะทยอยวางจนครบทั้ง30ท่านแล้วก็จะ
ค่ะ นั่นคือแถวแรกนะคะแถวแรกก็จะเป็น
ครับ
พี่ป้าน้าอานะคะ <laughs> ส่วนแถวที่สองก็จะเป็นลูกๆนะคะลูกๆหลานพญานาคนะคะ
ครับ ทุกท่านก็มีคุณูปการในการจัดงานในแต่ละปีด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญนะคะในเป็นคหบดีนะคะที่อยู่ในอำเภอโพนพิสัยของเรานะคะ เป็นผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะในภาคส่วนทุกอย่างเลยเป็นเครือข่ายคุณหมอเรามีเครือข่ายเยอะแยะนะคะท่านนายแพทย์สันสุนทรธนากุลนั้นจะมีเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชน
ครับก็สนับสนุนทางอำเภอ
นะคะรัฐวิสาหกิจอื่นๆนะคะ
เมื่อพานพญานาคได้วางที่ จุดที่เตรียมไว้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครบทั้ง30ท่านแล้วลำดับต่อไปครับท่านประธานในพิธีท่านดร.ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับจะได้จุดธูปเทียนที่เครื่องบวงสรวงครับท่านครับ ครับต่อไปเราจะได้เริ่มพิธีบวงสรวง วันเปิดโลกบูชาพระพุทธเจ้าและบูชาพญานาคประจำปี 2568 หลังจากท่านประธานพิธี จุดธูปเทียนที่เครื่องบวงสรวงครับท่านครับ
ค่ะท่านจะจุดที่เทียนด้านซ้ายมือก่อนนะคะ
ครับลมค่อนข้างจะแรงนะฮะเรา ใน ฝุ่นละอองนี้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าลมแรงครับก็ รอสักครู่ครับ ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านผู้ว่าสมภพสมิตสิริครับ
เมตตาปทันตาอเวคิตาจิตาปริตังปนันโต สัพเพกาเมจรูเปกิริสิหรตเตจันตริเกเวมาเน หิเประเตจะคาเมตรุวนะคหะเนเคหะวัตุมิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาจลาธารวิสเมยคาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเม โส นันโต ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา โอมข้าพเจ้าจะขอยกนิ้วยอหาดขึ้นเหนือเกศบนวายปวงไทยเทเวทุกสถานตัวเวมานแม้ในเมืองฟ้า ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านมาเป็นทิพยานในวาระพิธีการมิ่งมงคล ขอเทพเจ้าจงแจ้งอยู่บนทั่วทุกแห่งหนทั่ว ตลอดกาลแห่งโลกา สาธุสังเก ด้วยเทพที่อยู่ใน16ชั้นฟ้ากามารวจร กามาเทพเจ้าที่ยังบวรอยู่ในชั้นฟ้าจากรูปเป็นเทพเจ้าที่ยังเวียนว่ายอยู่ในบรมภพทิริสิกรกเทพเจ้าตนดวงจงขอบคุณเขาจันตริเควิมานี อีกทั้งองค์เทพเทพาที่ด้วยนาเวมานแมนทีเป็นเทพเจ้าที่รักษาควายและกอแกงพระเทพเจ้าที่รักษาและกราชโร จักขาเมเทพเจ้าที่รักษาชนบทนิคงคามนรวนาคานี เทพเจ้าซึ่งสิ่งสถิตตามต้นพฤกษาเกหาวัตถุมีเขตเต เทพยเจ้าที่สถิตเนาในไรนาและบ้านช่องภุมมาเทพเจ้าซึ่งสิ่งสถิตณห้องภูมิภาคยันตุเทวา ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านมาจากวิมาน ตลาดฐานวิสเมเทพเจ้าซึ่งสิ่งสถิตณสถานนิ่งห้วยทานยาคา คันธพนาคาพร้อมดังจนมารกนทันพญานาคติทันตาสันติเกยังเทพอยู่สงบสุขจากทุกขตำบล มุนีวรวจนังกันมุนีฤาษีผู้เรื่องร้นตบาเด สาธโวเมขอหมู่ปวงไทยเทเวศกระเสมสารสุนันโตจงตั้งสอดโดยพระข้อสันดานธรรมศาสตร์วนากาโร ปาปเดวะภาชนะทองกรองรับจึงรถพระธรรมมันเป็นอมตะประเสริฐเลิศล้ำอยู่เหนือโลกข้าพเจ้าจะขอให้ท่านใจยโช ประสาทมรแด่ทุกท่านทุกชีวิตนั้นบวรขอพวงเทพอมรจงอวยชัยนำกันนั้นเป็นปัจจุบันและสมัยในครั้งนี้เถิด Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. ขออัญเชิญนาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์ พร้อมทั้ง ระเทวีทุกสายานแห่งองค์นาคราชได้โปรดเปิดทั้ง14ห้องช่องบาดาลเสด็จประทับสุวรรณพระพาพิธีชัยรับเรืองบังบวงสรวงสังเวยขออัญเชิญ ท่านพระยาพิสัยสัตตนาคราชอัญมณีศรีพิสัยนาคเทวี ได้โปรดเสด็จมาประทานความสำเร็จทุกประการแด่พวกข้าพเจ้าผู้มีความศรัทธาในที่ภาวะและบุญบารมีแห่งองค์มนานาคราชพร้อมด้วยญาติธรรมบริวารทั้งปวง ได้นำมาถวายสักการะบูชา ขอทุกๆพระองค์ได้โปรดประทานพรอันประเสริฐขอให้บังเกิดความสุขความเจริญมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีงานหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายบังเกิดโชคลาภร่ำรวยโชคดี มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างบุญกุศลได้ตลอดไป ขอคำอธิษฐานนี้จงบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านที่เข้าร่วมพิธี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ยามหังครูอาจารยังสรณังคันโต อิมินาสักการะนะตังครูอาจารยังอภิปูชยามิยามหังครูอาจารยังสรณังคันโต อิมินาสักการะนะตังครูอาจารยังอภิปูชยามิ ยามหังครูอาจารยังสรณังคันโต อิมินาสักการะนะตังครูอาจารยังอภิปูชยามิ วันทิตวาจริยากาทังเมตตาอริยสมินยายังสัพพโสทังวินาสันติ โอมพระภูมิพระธรณีกุมภาลีสหปริวารายะเอหิปริบุญยันตุสิริโรเมพุทธเทวัญจานรเตพระมเตอัมหาปรณกันเจวะกเทหัตเถปรเมสุวา มาอาอุอธิกัมมุรังเตเทวนังมหาสัตราโอโออาอา มะมะมันตามหาเทวา อินติ อิมังสุปาปยัญชนะสัมปันนังปริปุญญันโต โอมนะโมพุทธรัตนังโอมนะโมธัมมรัตนังโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังอากัจฉามิอุปริสามิทิสาปะเต จัตตาโร เทวา มหาราชา จันโท จะ สุริโย จะ อินโท จะ พรหมโน จะ พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา เอหิ สมคันตวา อาคัจฉันตุ ปริปุญชันตุ ทิโต สุรักโข จะ พรหมโน จะ สยติทัง นิสินนัง วา ชยานัง วา รัตติง วา ทิวาวา สัพพทา รักขันตุ มหาเทวา ติ ข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนิกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา ก็เคารพบูชาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ผู้ปรากฏว่าเป็นมงคลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้าหดจำเนียรอินทนาคา นามเป็นตัวแทนของพี่น้องทุกท่านทุกคน ขออัญเชิญเทวดาทั้งหลายในเมืองโลกธาตุได้เสด็จยาตราลงมา ประเครื่องสักการะบวงสรวงสังเวย เป็นต้นว่า พระสยามเทวาธิราชเจ้า พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระภูมิเจ้าที่ พระเจ้ากรุงพาลี เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าตา อันเจ้ายาย เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า องค์ปู่พญาพิสัยสัตตนาคราช พญาอัญญามณีศรีพิสัยนาคเทวี ดวงวิญญาณบรรพบุรุษของพี่น้องทั้งหลายที่ล้มหายตายจากไปก่อนหน้านี้ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากมวลข้าพเจ้าทั้งหลาย ในวันนี้เวลานี้ทุกท่านทุกคนเดิน นะมามิ อธิปติมหาเทวานัง ท่านผู้มีบุญญาธิการ คือองค์พระปรเมศวร์ผู้เป็นเจ้าได้ครอบครองว่ากล่าวบรรดาพราหมณ์ฤาษีมุนี ในกรรมสิทธิ์ในภูมิโลกนี้ ในการบัดนี้ข้าพเจ้าบัณฑิตโหรได้กระทำพิธีกรรมบูชา ยาพิธีตามจารีตประเพณีโบราณโบราณ ชัยยะ ชัยยะ ขอท้าววัชรีเทเวศ จอมเทวิน ชัยยะ ชัยยะ ขอท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ชัยยะ ชัยยะ ขอพรเทพผู้ทรงมเหสักดาหารทุกๆ พระองค์ ได้ทรงบริษัทรักษาพี่น้องทุกท่านทุกคน ที่ชุมนุมประชุมกันอยู่ในขณะนี้ให้ดำรงสุขสวัสดิ์นิรันดร์ไม้ นิรันดร์วัฏวาสัพพภัยเสวยสุขทุกเมื่อเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิตถาคโต พระสัพพัญญูตรัสรู้จบมารสงบหลีกแล้ว ขออุปัทวะอันตรายแคล้วคลาดพ้นภัยพานเถิดนา สัพพสิทธิภวันตุเตเม พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิคุณบิดามารดาประสิทธิคุณครูบาอาจารย์ประสิทธิเจ้าที่เจ้าทางพระนางธรณีประสิทธิ องค์ปู่พญาพิสัยสัตนาคราชประสิทธิอัญมณีศรีวิสัยนาคเทวีประสิทธิ เทวประสิทธิประสิทธิเต เม
ครับขณะนี้นะครับทางพิธีบวงสรวงครับโดยโหรเจ้าเมียอินทนาคานะครับได้ทำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขณะนี้ครับขอเชิญ ท่านประธานในพิธีดร.